เออ
ตลาดนัดปลาครับ
<laughs> หากินง่ายๆครับพี่น้องครับ
เออก็ต้องวานนี่นี่มันต้มมาเบิ่งดิมันลอยมาได้เฮิงอยู่ดิ
หม่ำเกาเข้าพี่น้อง เอ อดีครับไม่เคยผ่านครับผม
กิโลเลยฮะ
ครับ
เฮ้ยเลย เออว่านี่ บ่ได้หลายกว่านี้ เห็นปูมันอยู่ว่ะ
โอ้ออกแล้วบ่ครับ
ฮะ พอเห็นอยู่ปูมันอยู่ว่าแต่มันสิบ่ได้หลายกัน
ไปเอาครับ
พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินบ่
ครับผม ตอนมามาทั้งเปล่าพี่น้องเบาๆขากลับนี่เอียงเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม
ไปกินตัวมากินนะครับเด้อ
ไฟ เอียงมาเลยครับพี่น้องเอียงมาเลย
เอียงอีหลีแหละนะ
สวัสดีครับผมลุงมี่อีสานจุงครับผม นะครับเบาหำ
ไปพี่น้อง
ไปครับไปครับ
เอาปลาไปเอาปลา
ครับผม
ไปเอาปลาเขาดักไว้แล้ว
ถือถัง ยางออกนาไปเลยครับพี่น้องครับ
มามาพี่น้องมา ตามไปดู
ครับผมมองเก้าครับพี่น้องครับ โอ้มันนี้น้ำแห้งเลย
ลงเร็วขนาดเลยย่างหนาวแล้วหัวลงอ่ะ
มาดูตัวลงได้ล่างเลย
ปลาคอครับ ปลาคอครับพี่น้องปลาคอ มันนี้น้ำลงไว้ครับพี่น้องเลย
ปลาขาวหน่อยเออ นี่นี่นี่เคลียร์ได้ลงปลาขาวเลย ปลาขาวหลายเลยเออเก่งปลากา วันนี้นี่ยังเหลือง โอ้ปลานี่เด้อนี่ ปลายังนี่ปลาอยู่หมอเทศไหม นี่นี่แดงๆ
เอ๊ะ โอ้ ปลากระสูตัวนี้ท่านเดิน นี่ครับปลาสูบันนอกพี่น้อง ปลาสูปลาสูครับผม
โอ้ย บึงบ่ บึงบ่เคยโทษ
เอียนก็มีเนี่ย
ว้าวของแท้เลย
อ๋อ นี่ครับผม
เอียนหน่อยก็มีวะ
โอ้เพิ่งปลาเก่งครับพี่น้องครับ
เอียนก็มีเลย
เอียนเออก็เอียนนั่น
เฮ้ย
นี่เอียน
เด้
โอ้มีหดเย็นครับพี่น้องครับ
เอียนหน่อย
โอ
ลูกเอียน
้
เฟรมไปใช่หน่อย
นี่ครับผม
อยู่ในน้ำเลิกหมดแล้ว
อยู่ที่หนองน้ำพอดีวะ
หดเย็นครับ
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
นี่ครับผม มาดูครับ
ยังมีวะ
ก็ดีที่มองนี่
ปลาแซ่บแล้วพี่น้องเดี๋ยวปลาแซ่บแล้วครับผมมื้อนี้
ตกทีได้ทีเดียว
นี่ครับผม วันนี้น้ำร่องแห้งครับพี่น้องครับ
ต้องข้าวเดียวไหม
แป๊บเดียวพี่น้อง
ใช่ครูหรือเปล่า
โอ้ตัว
เออนี่ครับผมบรรยากาศ
ต้องใช้เรือว่ะ
กล้อง แม่น้ำเจ้าพระยาเฮาครับผม มองเฮาทำมาหากินแล้วครับพี่น้อง วันเหวันปูหาปูหาปลาหากุ้งครับมองนี่ครับผม
โอ้ยโทษทับไหลเว้ย ตุ่มหมด ไม่เนี่ย
ทางไหนฟังไหน เอา เปลี่ยนมุมมุมกันครับพี่น้องครับโอ้ติดโลมมาตัวนี้ไปบ่ได้ ครับผม
เปล่าดินไหนนี่
เฮ้ยออก นี่ <laughs> มันจะออกไปแล้ว
มันอยู่ใน ตกลงไอ้ อยู่ในทุก จะมีจะมีต่อมั้ง
นี่ป่ะ โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟาวยกได้ท่าน
เอา
มันตัก
อ่า ครับผมเอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ไป
ตัวนี้มันคลองไหม
เอา ครับผม
พอได้ต้มพอได้แกงอยู่
ได้เลยครับพี่น้องครับ เก้าครับพี่น้องโอ้ยปลานิ่นใหญ่ตัวใหญ่ดูตัวนี้ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
หลายตัว
หลายอยู่พี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเก่าครับผม
ต้องไปไทยเบิ่งทั้งเทิงเนาะ
เอาอันนี้เนี่ยเอาแช่น้ำก่อน
มันขี้ตก
แช่น้ำก่อนอย่าปล่อยยกมา
มันสิปลูก
เออ
เอาขึ้นทึ่งบ่
ไปไงเก็บอยู่
โอ้
นี่
เอาแหไปล้าง
บ่ขึ้นไปจัดข้างทึ่งเหมือนเดิมเลย มองเก่า
มันมันหดแล้วมันเอาปลาเป็นยังไง
บอกไปถาม
นี่ครับพี่น้องว่าบ่าห้ำเฮา พี่เจ้าแล้วครับผม นี่คือพันเดือนนะครับพี่น้อง
สีเกตอายะเลย
โอ้เท่ดำเลยพี่น้อง หากินง่ายครับพี่น้อง
แต่ว่ามันเข่าเลยทีนี้ตะเกียบ ไปเห็นหลายตัวนี่ตะเกียบ จองหาจองไว้
ครับผม มื้อนี้มาทั้งกุ้งครับพี่น้องครับ มีหอดกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวหนึ่งไหน แต่มันมีมันใหญ่แล้วล่ะกู ขี่เล่นหลายคน
ลงตู้เด้อปะคอ
เออหยด
เฮ้ย บ่ได้ปิดหูไว้บ่
นี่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 มันติดขาด มันต้องให้มัน ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ ลงขาด
มือหนึ่งถือไว้บ่คนนะ
เอาเดี๋ยวมันก็ตกมันตกแล้วก็คู่เลย ว่าให้มันตึงแฮ เออทำนี่ก็ได้ต้มไปเด้อ
ครับผม
ฮะ เพราะตัวตัวใหญ่หลายตัวนี่แหละ เห็นหน่อยๆ
ปลาเก่งครับพี่น้อง พ่อพ่อครั้งแรกนะครับผมนี่ นี่ครับ
ให้ปลาน้ำจืดเนาะ
ปลาตาใหญ่ครับผม
น้องปลาหมือนปลาคือจะปลาอย่างนั้นไหม คือจะปลาอย่างไรปลา ปลาสูตรไหม ปลาน้ำจืดเนี่ยเนาะ ปลาแม่น้ำนะ
ครับพี่น้อง มีหอดกุ้งครับผม เห็นไหมครับ อ่านี่พี่น้องครับนี่ มีหอดกุ้งนะครับเด้อนี่ เอา คุณด้วยกันครับ เริ่มมันนี้ครับมันพ่อ พ่อเด็ดต้มครับพี่น้องครับ
ถ้าได้ในตัวไข่ไปแล้ว ไอ้แม่ไข่อ่ะ
กุ้งกุ้งบ่
เออคอยให้มันตัก ที่นี่พอดี
อ่านี่ครับพี่น้องครับ
เออว่าแต่ประคอบ่อยู่ว่ะ เพราะว่าเห็นประคอมือก้อนว่ามือกันคือบ่เห็นมันว่ะ
<laughs>
ที่ได้ไหนมันเข่าแล้ว
มันคือเก่าครับ ปลาคอครับ
แต่แต่มันอยู่ใต้เรือ
ใส่โล่ครับพี่น้องครับปลาคอ มันไข่ผมมาพันเดือน อันที่ไข่เลยนี่ อ่านี่ครับผม วันอาทิตย์ที่เจ็ดเท่าครับพี่น้อง เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
เออ เออ โอ้ยมันอะไรไอ้
นี่ครับผมกุ้งครับ
ผมเป็นยังดอกเอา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 นี่ที่ที่เราบอก
อุ้ยสองตัวตัวหนึ่งพันเดือน
เออผมเป็นยังเดี๋ยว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 เข้าไปกำลังเอาไป
กุ้งเลย
กำลังเอาขึ้นเลยละกำลังกำลังเทมัน ดึงอีกยังไง
นี่ครับผมสองตัวครับพี่น้องกุ้งครับ
บอดึงแห บอคุณนะดึงให้มันอยู่เลย
ครับพี่น้องครับสองตัวได้เพียงเด้อนี่ กุ้งแม่น้ำครับ นี่ครับผม
เอาไปแล้ว สิเขาก็เป็นเดี๋ยวบอกเลย บอกบอก
เอาไปน้องวัดที่นี่ คั่วใส่ถังนะครับผม
เอาสวิงต้นเอาที่โล
ว้าเดี๋ยวชำนาญคนเลยครับ
เป็นกิโลอีก
หน่อยนี่ปลาดุกนี่ไป
<laughs> นี่ครับผม เอามาเอาที่นี่โอ้ดีครับประคอครับ
ก็ข้อไข่นะก็ข้อไข่
เอ
กำลังต้มเลยนี่
อดีครับผม ครับผม
อุ้ย
อีว่าจะดีเอา
ปุ้ยบอกปิดตามก่อนปุ้ย
<laughs> โอ้ยพี่น้องครับนี่มือนี้บ่ต้องวานครับพี่น้องครับมือนี้บ่ต้องวานบ่ต้องวานนี่ มือนี้มอุ่มเอาคือเก่าแล้วครับผม มันมันนี่คือเก่าครับ
เออบ่หน่อยเด้อ บ่ค่อยเห็นหลายอยู่แล่นเป็นหมู่อยู่
โอ้ เมื่อยแล้วบ่หำเมื่อยแล้วครับผม เครื่องถังคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับนี่ ครับ
ว้าวว่าแต่หน่อยๆบ่หน่อยเด้อนี่
เครื่องถังครับ
แล้วลูกสิ ตั้งถังอยู่ได้ว่ะ
ครับผม
นี่ยังงัดอยู่สิ
มันมันอีกตามเคยครับพี่น้องครับ เออ
ตลาดนัดปลาครับ
<laughs> หากินง่ายๆครับพี่น้องครับ
เออก็ต้องวานนี่นี่มันต้มมาเบิ่งดิมันลอยมาได้เฮิงนี่
หม่ำเกาเข้าพี่น้อง เอ อดีครับไม่เคยผ่านครับผม
กิโลเลยอ่ะ
ครับ
เฮ้ยเลย เออว่าดิ ว่าแต่มันบ่บ่ได้หลายกว่านี้ เห็นปูมันอยู่ว่ะ
โอ้ออกแล้วพ่อครับ
ฮะ พอเห็นอยู่ปูมันอยู่ว่าแต่มันสิบ่ได้หลายกว่านี้
ไปพ่อครับ
พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินบ่ดิ
ครับผม ตอนมามาทั้งเปล่าพี่น้องเบาๆขากลับนี่เอียงเลยพี่น้อง
เดี๋ยวซ้ำคน
<laughs> นี่ครับผม
ไปกินตัวมากินนะครับเด้อ
ไฟ เอียงมาเลยครับพี่น้องเอียงมาเลย
เอียงอีหลีแหละนะ
<laughs>
อยากให้ใจร้อนเด้อ
หลังจากแบ่งกันไว้ สู้กันกินครับพี่น้อง ที่เหลือบ้าห้ำเทียนยัง แดดเดียวบ่
ต้มตัวใหญ่สิต้ม
ครับผม
ต้มกินเล่นนี่แหละ
โอ้นี่ครับผม
ต้มกินจังไรนี่แหละ
นี่ครับ มันมันที่เก่าครับพี่น้องตามเคยครับผม
ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง
นี่ครับมันมันที่เก่าหน้าบ้านนะ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ทำนี่แหละครับ มัน เฮ็ดอยู่ให้กินแล้วบัดนี้
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเด้อ
ครับสวัสดีครับผมพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ
ไป